พบกับเสน่ห์ชุมชนไทยที่นี่ค่ะ ชุมชนบ้านเดื่อ อำเภอหนองคาย จังหวัดหนองคาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ท่องเที่ยวชุมชนบ้านเดื่อ วิถีชีวิตลุ่มแม่น้ำโขงเชื่อมโยงวัฒนธรรมอันล้ำค่า ปู่นาคาย่านาคีรวมของดีมะเดื่ออุทุมพร เย้
เสน่ห์ของชุมชนริมฝั่งโขงที่เชื่อได้เลยว่าใครที่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองเป็นต้องติดใจ บรรยากาศที่สนุกสนาน ความใส่ใจของชาวบ้าน โดยเฉพาะในชุมชนบ้านเดื่อที่เป็นอีกหนึ่งชุมชนต้นแบบที่มีเสน่ห์ริมฝั่งโขงอย่างเต็มร้อย และพร้อมให้คุณเข้ามาสัมผัสได้ด้วยตัวเองค่ะ
ชุมชนบ้านเดื่อเป็นชุมชนเล็กๆที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงของจังหวัดหนองคายนะคะ ซึ่งชุมชนบ้านเดื่อเนี่ยจะมีวิถีชีวิตที่ทำการประมงนะคะ แล้วก็การเกษตรแบบปลอดสารแบบขั้นบันไดนะคะทำไมเราถึงชื่อว่าบ้านเดื่อ เพราะว่าเรามีต้นมะเดื่อที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติริมฝั่งแม่น้ำโขงหลายร้อยต้นนะคะ แล้วก็มีต้นที่เรียกได้ว่าเป็นต้นไม้เก่าแก่นะคะ อายุ 670 ปีนะคะ ที่เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็ไปถ่ายรูปเช็คอินค่ะ มะเดื่อเนี่ยคือรากเหง้าของชุมชนของเรานะคะ ซึ่งเราได้นำมะเดื่อนะคะที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะคะ มาเรียงร้อยเรื่องราวผ่านกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารนะคะ ผลิตภัณฑ์ เครื่องดื่ม หรือแม้แต่เสื้อผ้านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีของชุมชนบ้านเดื่อของเรานะคะ ก็จะมีชามะเดื่อนะคะ แล้วก็สบู่มะเดื่อ ซึ่งสรรพคุณของชามะเดื่อนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ลดเบาหวานความดันนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ยับยั้งเซลล์มะเร็ง อีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรากล้าพูดได้ว่ารักษาโรคกรดไหลย้อนได้ เพราะว่าทุกคนที่มีอาการนะคะ พอมาดื่มชามะเดื่ออาการทุกอย่างก็หายไปค่ะ ชุมชนบ้านเดื่อของเรานะคะ มีวิถีชีวิตแล้วก็มีวัฒนธรรมความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับองค์ปู่นาคาย่านาคีนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงพ่อใหญ่ทันใจ โบสถ์มหาอุด หลวงพ่ออุทุมพร ไว้คอยให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะขอพรนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีอาหารนะคะ ที่ทำจากวัตถุดิบที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนของเรานะคะ คือมะเดื่อแล้วก็ปลานิลนะคะ นอกจากอาหารแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆ ของท่องเที่ยวชุมชนของเราก็คือพาย SUP board ในแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็ cooking class กับเชฟชุมชนนะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับทำเสื้อมัดย้อมสีมะเดื่อทำสบู่มะเดื่อนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาทำเวิร์กช็อปได้นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังมีร้านอาหารนะคะ ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงให้นักท่องเที่ยวได้มานั่งรับประทานนะคะ ชมบรรยากาศสองฝั่งโขงของประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวได้เลยนะคะค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีโฮมสเตย์ไว้คอยรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีจุดลานกางเต็นท์นะคะ ซึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่งที่ว่าสวยงามให้นักท่องเที่ยวได้มากางเต็นท์นะคะ พักผ่อนแล้วก็ชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขงค่ะ ก็อยากเชิญชวนนะคะ ทุกท่านมาเที่ยวที่บ้านเดื่อนะคะ รับรองว่ามาบ้านเดื่อไม่น่าเบื่อค่ะ
และนี่แหละค่ะ เสน่ห์ของการท่องเที่ยวในชุมชน อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มบุญ มาที่นี่กันค่ะ ชุมชนบ้านเดื่ออำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคายค่ะ